ชิมก่อนนะคะ ลูกโดดก็มีอยู่ค่ะ ใส่ลูก ขาดผงนัวสักหน่อย ยายจะเอาฝั่งนี้นะ แบ่งไว้ <laughs> ประมาณนี้ละจ้า ด้วย ใส่หมูบดเนาะค่ะเนาะ รสตามใจฉัน รสชาติตามใจฉัน ด้วย ใส่หมูบดเนาะค่ะเนาะ ขาดผงนัวสักหน่อย ใส่หมูพร้อมเด้เนี่ย มีหมูบดประมาณนี้แหละจ้ะ คั่วไปจนกว่าว่าเพิ่นสิน้ำหมดเนาะ ชอบหลาย ยายเป็นคนชอบคั่วๆ อ่อมๆ ลูกโดดก็มีอยู่ค่ะ ใส่ บ้านนอกเขาบอกว่าข้าวเบียร์ว่าติ เพื่อนๆ เอิ้น พาเอิ้นว่าข้าวเบียร์ แป้งข้าวเหนียวนั่นนะ ยายจะเอาฝั่งนี้นะ แบ่งไว้ <laughs> ประมาณนี้ละจ้า ชิมก่อนนะคะ ตื่นเช้ามาให้ทันบาตรปู่เนาะค่ะเนาะ ฮ้อนสุดๆ ยังไม่ได้ปิดแก๊สเลย จะพอได้แล้วเนาะ พี่น้องจ๋า ชิมก่อนนะคะ จะพอได้แล้วเนาะ พี่น้องจ๋า ลูกโดดก็มีอยู่ค่ะ ใส่ ชอบหลาย ยายเป็นคนชอบขั่วๆอ่อมๆ ชิมก่อนนะคะ ยายจะเอาฝั่งนี้นะ แบ่งไว้ <laughs> ประมาณนี้ละจ้า ใส่หมูพร้อมเด้เนี่ย มีหมูบด น้ำกำลังแห้ง ตำย่านางใส่ข้าวแป้งเหมือนเดิม ยายบ่มักผักกะแยงปานใด เตรียมใส่ถุงแล้วค่ะ เอาผักกะแยงใส่ไว้ ใส่ข้างนี้ไว้ให้ตา ประมาณนี้แหละจ้า คั่วไปจนกว่าว่าเพิ่นสิน้ำหมดเนาะ ชิมก่อนนะคะ ขาดผงนัวสักหน่อย ลูกโดดก็มีอยู่ค่ะ ใส่หมูพร้อมเด้เนี่ย มีหมูบด เติมเอา ขาดผงนัวสักหน่อย ยายจะเอาฝั่งนี้นะ แบ่งไว้ <laughs> ประมาณนี้ละจ้า ลูกโดดก็มีอยู่ค่ะ ใส่ลูกบ่อยครั้งที่แกงคั่วหน่อไม้ คั่วหน่อไม้ค่ะพี่น้อง คั่วๆอ้อมๆ น้ำกำลังแห้ง ตำย่านางใส่ข้าวแป้งเหมือนเดิม ขาดผงนัวสักหน่อย รสตามใจฉัน รสชาติตามใจฉัน ห่อนสุดๆ ยังไม่ได้ปิดแก๊สเลย เติมเอา รสตามใจฉัน รสชาติตามใจฉัน ประมาณนี้แหละจ้ะ คั่วไปจนกว่าว่าเพิ่นสิน้ำหมดเนาะ น้ำกำลังแห้ง ตำย่านางใส่ข้าวแป้งเหมือนเดิมด้วย ใส่หมูบดเนาะค่ะเนาะ เติมเอา ห่อนสุดๆ ยังไม่ได้ปิดแก๊สเลย ตื่นเช้ามาให้ทันบาตรปู่เนาะค่ะเนาะ ยายจะเอาฝั่งนี้นะ แบ่งไว้ <laughs> ประมาณนี้ละจ้า ใส่ไว้ ใส่ข้างนี้ไว้ให้ตา ใส่หมูพร้อมเด้เนี่ย มีหมูบดนะ จะพอได้แล้วเนาะ พี่น้องจ๋า น้ำกำลังแห้ง ตำย่านางใส่ข้าวแป้งเหมือนเดิม ชอบหลาย ยายเป็นคนชอบขั่วๆ อ่อมๆ ใส่ไว้ ใส่ข้างนี้ไว้ให้ตา ยายจะเอาฝั่งนี้นะ แบ่งไว้ <laughs> ประมาณนี้ละจ้า